สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Whitgift School โรงเรียนชายล้วนชั้นนำในลอนดอน โรงเรียนจะตั้งอยู่ใน South Croydon และยังอยู่ใกล้กับสนามบินลอนดอนฮีทโธรว์โดยโรงเรียนจะมีค่าเทอมสำหรับนักเรียนประจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปอนด์ต่อเทอม ในปี สองพันยี่สิบสี่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของนักเรียน A-level สอบได้ A star ถึง B และผลสอบ GCSE ได้เกรด เก้าถึงเจ็ด มากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่นี่ยังมีหลักสูตร A-level IB และหลักสูตร Aspiring สำหรับนักเรียนที่สนใจ STEM และการแพทย์โดยเฉพาะ น้องๆ สามารถเลือกหลักสูตรให้ตรงความต้องการของน้องๆ ได้เลย นอกจากนี้ที่นี่ยังมีกิจกรรมพัฒนาทักษะมากมายให้น้องๆ ได้ลองทำ อาทิ กีฬา ดนตรี ศิลปะ หรือชมรมต่างๆ ให้น้องๆ ได้เลือกด้วยตนเอง ที่ Whitgift School นักเรียนได้รับ offer จากมหาลัยดังๆ ต่างๆ ในอังกฤษ เช่น Cambridge Oxford หรือว่า ยู ซี แอล ถ้าน้องอยากเรียน Top U ที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่จะพาน้องๆ ไปสู่เป้าหมาย หากน้องอยากเรียนที่นี่หรือปรึกษาเรื่องแผนการเรียน สามารถทักเข้ามาปรึกษากับทางพี่ๆบริทาเนียได้เลยนะ สามารถทักเข้ามาได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ก็ได้นะ